ลุ้นกัน ลุ้นกันครับ เป็น วี บี ที ศูนย์หก ตัว
しみはないよってないよ来ないよって歪んだ世界の全面直してって。
สวัสดีครับ พบกับช่อง TR Channel ครับผมวันนี้เรามาอยู่กับทางด้านของ TR แกะกล่องครับผม ตอนนี้เราอยู่กับชุด วี บี ที ศูนย์หก หนึ่งครับผม ซึ่งเป็นกล่องที่มีทางด้านของ clan Shadow นะครับ กับทางด้านของ clan อย่างมุราคุโมะครับผม ก็จะเป็นอย่างไรนั้น วันนี้จะเกลือไหมครับ ก็รอไปติดตามตอนแกะได้เลยสองสามก็ตอนนี้เราแกะออกมาแล้วผมสำหรับทางด้านของชุดนี้ครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันครับผม โอเค โดยใบแรกนะครับก็เป็นทางด้านของ clan Shadow ครับ ตัวหน้ากล่องอย่าง Danger Run Dragon ครับผม สวยมากครับผม เป็น Shadow Paladin ครับ Morded Phantom อ่าตัวนี้นะทุกคนได้รู้ skill กันอยู่แล้ว เคย spoil ไปแล้วใน วี พี ศูนย์หก นะครับผม วี ซี พี เนาะไม่ วี บี ที ต่อไปก็เป็นทางด้านของ Shadow อีกแล้วครับผม อ่า Shadow ครับผม นี่สำหรับใครที่ไม่ได้ซื้อ วี ซี พี นะผมก็แนะนำซื้อชุดนี้ไปได้นะครับ ก็มีของเสริมของ Shadow นะครับบล็อกนี้ เป็น Shadow ครับผม อืม เป็น Masquerade ครับ กุมมี่เคเซนครับผม อู้สวยจัง จอมเวทแห่งความหนาแน่นมาครับผม นี่อัศวินแห่งอำนาจครับ เดมมาครับผม ยิงแดม ยิงแดม ต่อไปก็เป็นทางด้านของวานิลาครับผม ตัวตีหมื่นสองนี่ใน วี ซี พี ศูนย์หก ไม่มีนะครับ ตัวนี้ผมวางนี้แล้วกัน เป็นมานาครับผมเดือนเจอร์เจ้ามายา แล้วก็เป็นของคอดัสครับผม ไว้เล่นกับทางด้านของตัวอย่างโดลินครับผมตัวนี้ นี่ ตีความง่ายๆก็เหมือนทางด้านของรอยอนเคกับตัวหนึ่งจำชื่อไม่ได้ละ <laughs> แล้วเป็น พี จี ครับผมเกตหนึ่ง ก็เป็นแม่มดครับ ราชาเลตเคเซนครับผมเกตหนึ่งนี่ตัวนี้ไม่มีครับผม ใน วี ซี พี เป็นทางด้านของคูบาครับผม เกิดเทคแอคครับผม rear guard rear guard ของคุณ เอ่อ rest rear guard ของคุณที่อยู่ในแถวแนวตั้ง unit นี้สองใบครับ unit นี้ เอ่อนำ normal unit ที่มีห้าพันจาก drop zone ขึ้นมือครับผม นี่ไปปั๊มตัวอย่างบิ๊กดัม แล้วก็นี่ครับผม ตัวที่โคตรเก่งครับ ปราสาทโลกไม้ครับผม เอเดฟอนครับผม continue ถ้าคู่แข่งมีการ์ด damage zone ห้าใบครับผม unit นี้บวกสองหมื่นครับ เป็นเกรดหนึ่งที่บวกสองหมื่นนี่โคตรแรงเลย ตอน boost ก็สองหมื่นแปดยืนหน้าก็สองหมื่นแปดแล้ว ต่อไปเป็นทางด้านของเกตหนึ่งครับผม ตัวนี้ไม่มีอยู่ใน วี ซี พี เนาะ เป็น Shadow Shifter Dragon ครับ นี่ แล้วก็เป็นทางด้านของตัวเริ่มครับผม คุ้นๆกันไหมครับของเก่านั่นเองนะครับ ของเป็น art ของเก่า แต่ว่าอันนี้เป็น art ใหม่นะครับ เป็น Revenger แห่งความวุ่นวายฟลิกครับผม ตัวเริ่ม นี่ แล้วก็เป็นคีครับผม Grim Revenger ครับ ใครที่พลาดทางด้านของฟอยไปนะครับบล็อกนี้เขาเอามาแล้วนะผม มีอยู่สองแบบครับ critical แล้วก็เป็นดอครับผม นก ก็เป็นฮิวครับ โอเค เดี๋ยวเราจะตัดไปที่ทางด้านของ clan มุราคุโมะต่อนะครับ ก็มาอยู่กับทางด้านของ clan มุราคุโมะอย่างหัวหน้าซามูไรเฮียวกะครับผม ก็ตัวนี้ก็ skill ทุกคนก็น่าจะรู้ๆกันอยู่นะครับ ต่อไปจะเป็นทางด้านของมังกรปีศาจลักซ่อนนะเคียกิโวครับผม นี่ ตัวนี้ก็อยู่ในพวก วี ซี พี ศูนย์หก หมดเลยนะครับ อันนี้นินจาปีศาจดันกันนิวโดนะครับผม ไปบูนนั่นเองชื่อเหมือนได้จั่วด้วย อันนี้น่าจะเป็นใบใหม่นะครับ อย่างทางด้านของนินจาปีศาจออกัสเอ่อออก้าสไปเดอร์ครับผม skill บอกว่าเมื่อลงสนาม counter blast สาม soul blast สามครับ คุณจั่วการ์ดตามจำนวน unit ของคุณปรับเปลี่ยน rear guard ของ rear guard ของคุณให้เท่ากับพลังของ unit นี้จนจบ turn ครับผม text เกิด van นะ แต่ไม่มี Accel ก็ข้ามไปครับตัวนี้ ต่อไปเป็นสัตว์นินจาสเปลฮาผมตัวนี้ก็รู้ๆกันอยู่นะครับ อันนี้ Central Arrester ครับผม ไว้ตีจากด้านหลัง หน่วยรับสัตว์นินจาบิสเลสครับผม นี่ อันนี้น่าจะเป็นใบใหม่นะ เพราะว่าผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน เป็นทางด้านของหน่วยรับสัตว์นินจาวิเซนบูครับผม บอกว่าเกิด continue rear guard ผมใน turn คุณ unit ของคุณบน van และ rear ที่มีคำว่าหน่วยรับนะผมในชื่อการ์ดทั้งหมดจะได้รับบวก สองพัน ครับผม เป็นตัวที่แจกพลังให้กับตัวที่มีคำว่าหน่วยรับครับผม อันนี้จะเป็นทางด้านของ อ๋อ ตีสองคีตัวนี้นะผมมังกรนินจาสุดท้าทายมิยาโกะครับผม ก็ว่าอยู่พลังน้อยเกินนะครับ สามพันเอง <laughs> อันนี้ไว้แจก van บวกหมื่นครับผม ตัวนี้ก็ทุกคนน่าจะรู้ๆกันอยู่นะมันออกมาใน วี ซี พี ศูนย์หก แล้วนะครับกับทางด้านของจีระยะนะผมแหมนึกว่าในนารูโตะ ต่อไปจะเป็นหน่วยรับสัตว์นินจา วีเซลเยลโล่ตัวนี้น่าจะอยู่ใน วี ซี พี ศูนย์หก เพราะว่าตัวมันจำได้คุ้นๆ ต่อไปเป็น พี จี ครับผม อ่าใบเนี้ยไม่มีแน่นอนครับผม อย่างทางด้านของหน่วยรับสัตว์นินจาวีเซนไว้นะผมใน turn ของคุณ unit จะบอกเอ่อ unit ของคุณบนช่อง van และ rear ที่มีคำว่าหน่วยรับนะผมจะบอกอีก สองพันครับก็ไปเล่นกับตัวเมื่อกี้ นี่ไปเล่นกับตัวนี้ ส่วนมาก ก็มาเป็นเสริมของสายหน่วยรับนะผมทำทางด้านของ clan มูลา ต่อไปก็เป็นสัตว์นินจาเบลชอลเลบครับผม โอ้จะเสร็จหมื่นห้าเลยเกินไปยืนเจ็ดพัน อ่าตัวนี้น่าจะไม่มีแน่นอนครับ เป็นทางด้านของ มานินจาหลากหลายครับซันจีครับผม skill บอกว่าเกิด continue ครับผมช่อง rear ถ้าบน van หรือ rear ของคุณ มี unit อื่นที่มีชื่อการ์ดเหมือนกับ unit นี้ unit นี้บวก ห้าพัน ถ้ามีการ์ดสองใบหรือมากกว่า ตัวนี้จะบวกหมื่นแทนการบวก ห้าพัน ครับผมไปแจกพลังนั่นเอง ต่อไปเป็นตัวเริ่มนะครับมันอ่ามานินจาผมรายละเอียด เอ๊ะถูกปะเอ่อมานินจาทรายละเอียดครับผมโกเอมอนนะครับผม เป็นตัวเริ่มอ่าต่อไปเป็นทางด้านของมานินจา คืนเดือนมืดนะครับผมคล็อกนะครับผมเป็น critical แล้วเป็นสัตว์นินจา แคทโรสนะผมเป็นทางด้านของดอครับผม อืมเป็น front trigger ครับมังกรนินจากระแสคลื่นครับคิวอิจิครับผม อืม เป็น heal trigger นะผมใครที่ไม่ ไม่มี heal trigger หรือว่า heal trigger หายก็แนะนำซื้อบล็อกนี้ได้มี heal แถมมาให้ด้วย ต่อไปจะเป็นทางด้านของฟอร์สครับผม และเป็นฟอร์สทูครับ กำลังจะมาครับ กำลังจะมาครับ อะไรครับบึ๊บบึ๊บ เป็น วี จี เอ็ม คืออะไรวะ อ๋อ Excel โหตื่นเต้นเลย ขอให้ Excel มาด้วยครับเป็น Excel ทู ด้วยครับผมโหให้ Force Excel มาอย่างละใบครับผมและ และใบนี้ครับลุ้นกัน ลุ้นกันครับเป็น วี บี ที ศูนย์หก ตัว Shadow Paladin ครับ ยืนหนึ่งหมื่นหรือว่าจะเป็น Masquerade อ่าถูกต้องครับผม Masquerade กรอบทองครับผมโหสวยงามครับ นี่หมดแล้ว ก็ จะมีประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์อย่างมอนิเตอร์ด้วยนะครับผมที่เป็นผู้สนับสนุนช่องเรานะครับแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง TR Channel ด้วยผมแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีแล้วผม ก็ฝากจะบอกทุกคนว่า มีแกะต่อนะครับก็รอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย